ช่วยเล่าเหตุการณ์ช่วงที่เกิดเหตุเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีเมื่อคืนที่ผ่านมาหน่อยครับ ตามข่าวเนี่ยระบุว่าคุณแตงโมได้พลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทอันนี้เป็นยังไงจริงหรือเปล่าครับยังไงบ้างครับ
ก็ก็เห็นเขาเล่า ผมเห็นในเหตุการณ์ว่า
อ่า
ตอนแรกเลยครับ อ่า เขาตกตกเรือแล้วแบบเรียกให้คนช่วยก็คือคนช่วยก็คือเป็นเด็ก
อ่า อ๋อ
เป็นเด็ก
อืม
เป็นเด็กนะเห็นเห็นเห็นเหตุการณ์
จุดที่ตกเนี่ยอยู่บริเวณใต้สะพานพระรามเจ็ดใช่ไหมฮะ
นี่ หน้าบ้านตรงนี้
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับอยู่ตรง
อ๋อไม่ใช่ตามสะพานพระราม
ตรง
ไม่ใช่
เจ็ดตาม
นี้เลยตรง
ตรง
ที่เป็นข่าว
นี้เลยตรงนี้เลย
ใช่ตรงตรงตรง
ตรงนี้คือตรงช่วยช่วยชี้ให้เห็นหน่อยนะ
จะมีโป๊ะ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 ท่าเล็กอยู่ตรงเนี้ยครับเป็นโป๊ะ
ออกออก อ่าออกไปห้าสิบเมตร
ห้าสิบเมตรตรงเนี้ยครับ
อ่า
แสดงว่าเลยสะพานพระรามเจ็ดมาแล้ว
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อโอเคแล้วแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมหลังจากหลังจากที่หลังจากที่เกิดเหตุแล้วเขามีการช่วยขอความช่วย
หน้าวัดลุ่มหน้าวัดลุ่ม
อ๋อ
เหลือยังไงบ้าง
ไม่ไม่ครับก็คือเด็กก็ก็คงว่ายด้วยช่วยไม่ได้
อืม
ก็คือ เขาก็ขอความช่วยเหลือ
อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็เขาก็วนเหมือนว่าวนเรือ วนเรือหาเพื่อน วนเรือหาเพื่อนเนี่ยวนไปตามพระรามเจ็ดฮะทางเนี้ยทางเนี้ยวนวนไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ตอนนั้นบนเรือเนี่ยนอกจากเพื่อนของคุณแตงโมที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วเนี่ยยังมีใครบ้างไหมครับ
ก็พวกเจตสกี
ไม่มีแล้วครับก็มีแค่
มีแค่กันสองคน
ใช่ครับแล้วก็รอพวกมูลที่มา
อืม อืม อืมโอเคครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเป็นเวลานานไหมครับกว่าทางเจ้าหน้าที่จะเดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุ
ประมาณ ชั่วโมงนึงครับ
ชั่วโมงหนึ่ง
ใช่ครับ เกือบเกือบชั่วโมงครับ
อืม อืม โอเคครับผม ก็ ฟังฟัง
จากการที่เราประเมินผ่านทางสายตาเราอย่างเงี้ยครับ มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่เราจะสามารถเจอคุณแตงโมในจุดไหนได้บ้างครับ
ตอนช่วงเกิดเหตุน้ำมันขึ้นไปทางนู้นแล้วตอนตอนดึกน้ำมันลง มันเป็นร่องน้ำพอดี
อืม
มันเป็นร่องน้ำพอดี
อืม
แล้วปกติเนี่ยที่เนี่ยทุกเย็นเนี่ย ทุกเย็นจะมีกลุ่มวัยรุ่น
ครับ
มาเช่าเรือที่นนททีเจ็ตสกีสปีดแล้วก็สปีดโบ๊ทมาเล่นกัน
อืม
มาเล่นบริเวณนี้แล้วก็จะสร้างคลื่น แล้วก็เหินคลื่นกันตามภาษาสไตล์วัยรุ่นน่ะนะเพื่อให้มันเกิด ความสนุกสนาน
อืม
แล้วเมื่อคืนน่ะปรากฏว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเรือเรือสปีดเรือเจ็ตสกีมันหายไป แล้วทางเนี้ยเพื่อนเพื่อนเขาที่อยู่บนเรือสามสี่คนเนี่ยมองหาหาหาคนที่หาสูญหายไม่เจอ ไม่เจอทางเราก็ไปยืนดูกันเฉยๆ
ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วก็ก็ก็หากันทั้งคืนก็ไม่เจอ
อืม มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับ คุณลุงที่ร่างอาจจะลอยไปตรงสะพานพระรามเก้า
ต้องรอให้เกินสิบสองชั่วโมงมันถึงจะปริ่มอิ่มตัวแล้วพอปริ่มเห็นหลังแล้วก็จะจะเจอล่ะถ้ามันไม่ติด พวกขยะใต้น้ำหรือว่าสิ่งกีดขวางใต้น้ำต้องเจอเพราะตอนช่วงห้าทุ่มอ่ะน้ำมันไหลขึ้นอยู่ พอประมาณสักสองยามกว่าๆน้ำมันเริ่มไหลลงมันก็จะวนไปวนกลับอยู่อย่างเงี้ย เพราะแถวนี้มันไม่มีสิ่งปลูกสร้างใดๆมันก็จะมีแต่บ้านเรือน แต่เหตุที่เกิดอ่ะมันอยู่กลางร่องน้ำ
อืม
แล้วน้ำข้างล่างมันแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเจอก็ต้องรอลอยเรื่องงมไม่เจอแน่เพราะมันไม่ได้อยู่กับที่
ครับ
มันไหลไปตามน้ำ แต่รอลอยแหละเจอแน่แต่ไม่รู้ว่าจะ แต่เรื่องที่จะขึ้นมาช่วยเหลือป่านนี้รู้ข่าวแล้วเพราะช่วงที่นี่เป็นชุมชนแออัด พอเกิดเหตุจะรู้กันหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีการไปติดบ้านใครเนี่ยจะรู้ข่าวแล้วฝั่งนู้นจะเป็นสันเขื่อน ไม่มีบ้านคนก็มีวัดลุ่มเหตุเกิดหน้าวัดลุ่มนะฮะไม่ได้เกิดตรงพระรามเจ็ด เกิดหน้าวัดลุ่มแต่อยู่กลางน้ำ เลยเลยไปทางทิศเหนือของโป๊ะเนี่ย
ก็คือ เลยที่จะมุ่งหน้าพระนั่งเกล้า
โทษนะครับอย่างนี้ก็เพื่อนเขาก็ต้องให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ผิด
ใช่ บนคนที่บนเรือสามคน
เป็นคนให้ข้อมูลผิด
เขาอาจจะไม่ใช่คนพื้นที่เขาไม่รู้หมาย เขาวิ่งมามุ่งหน้าพระรามเจ็ด
แต่แต่เขาบอกว่าเขาชี้ว่าจุดตกคือจุดตรงนี้
จุดตกหน้าที่ร้องกันตรงนี้ครับเนี่ยครับตรงโรงเรียนวัดลุ่มเนี่ยครับ ขึ้นมาทางเลยเลยทางพระพิบูลหนึ่งขึ้นไปทางเหนือ ไม่ใช่ลงไปทางใต้ขึ้นไปทางเหนือ ประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรไม่เกิน ก็คือถ้าคนที่เห็นเหตุการณ์คนแรกก็คือกลุ่มบ้าน บ้านริมน้ำแถบซอยซอยสุเหร่าเล็กๆเขาเรียกท่าโป๊ะเก่าอ่ะนั่นนะจะเห็นเหตุการณ์ชัดเจน ทางนี้ทางนี้ไปวิ่งไปดูท่าน้ำเองไปวิ่งไปดูเพราะเสียงมันถึงก็คือมันเงียบ เสียงมันถึงก็วิ่งไปดูวงนี้ก็วิ่งไปดูกัน
พี่ครับขออนุญาตถามหน่อยเมื่อวานคนเห็นเหตุการณ์หลายคนบอกว่าเพื่อนของ คุณแตงโมเนี่ยมีอาการมึนเมาจริงไหมครับ
ไม่มีใครรู้หรอกครับไกลแล้วมืดทุกคนเดาหมดความเป็นจริงไม่มีใครรู้
อ๋อ เมาหมด อืม
เพราะว่าผมถามว่าคุณน่ะเมาไม่เมาไม่รู้หรอกคุณยืนห่างไปสักประมาณห้าสิบเมตรหรือร้อยเมตรคุณจะรู้ไหมว่าอีกคนหนึ่งเมาไม่มีอ่ะไม่มีทางเป็นไปได้ที่จะรู้อาการนี้เพราะคนอยู่บนฝั่งมองคนในเรือ ยังไงก็ไอ้เมาไม่เมายืนยันไม่ได้
ครับผม ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงใช่ไหมครับผมที่อาจจะลอยขึ้นมา
โดยประสบการณ์ชีวิตนะครับที่มีเด็กจบนะอะไรนะมันจะเป็น
แสดงว่าถ้าดูจากเวลาตอนนี้ประมาณเที่ยงใช่ไหมครับผมน่าจะมี
ก็ประมาณช่วงเที่ยงเที่ยงน่าจะลอยปริ่มๆแล้วตอนนี้ถ้าเรือค้นหาชายฝั่งหรือแม่น้ำก็จะเจอละถ้าเขาไม่ติด ไม่ติดสวะใต้น้ำไม่ติดไอเศษซากอะไรที่ใต้น้ำนะก็จะจะขึ้นมา
อืม อืม
แต่ถ้าติดเนี่ยพอมันอิ่มตัวสักวันหนึ่งเนี่ยอันนี้ขึ้นชัดเจน
อืมครับผม
เราสามารถตั้งความหวังไว้ได้มากน้อยแค่ไหนว่าเขายังสามารถรอดอยู่ฮะ
ความหวังเนี่ยถ้ารอดต้องสื่อสารแล้วล่ะ นะครับอันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่นั่นนะก็แสดงความเสียใจต่อครอบครัว
ครับ
คุณแตงโมด้วยและผู้ใกล้ชิด
อืม
แต่ถ้าเป็นไปได้ก็มีส่วนเป็นไปได้รอดมาหรือว่า ยังให้สติไม่ได้ยังให้ปากคำไม่ได้ก็จะสื่อสารไม่ได้ แต่ถ้าถามคนในฐานะอยู่แม่น้ำโอกาสน้อยมาก
อืมครับ
โอกาสน้อยมาก
คุณลุงครับก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีอุบัติเหตุทางเรือลักษณะนี้เกิดขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับผม
โอ้ที่นี่มีจมน้ำบ่อยแทบทุกปี
อืมแล้วมีบ้างไหมครับผมที่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น
มีเด็กว่ายน้ำเล่นจม ไม่มี
ไม่มีเลย
<laughs> ไม่เคยมี
อืม
มีแต่ว่าไปเจอศพตรงนั้นตรงนี้แค่นั้นเอง
อืม
แต่ว่าถ้าถ้าถ้าติดฝั่งบ้านฝั่งที่มีชุมชนเนี่ยนะ
ครับ
รู้ข่าวหมดแล้ว
อืม
ชาวบ้านต้องมาบอกแล้วบอกกับศูนย์ชุมชนมาบอกกับมัสยิดแล้วว่า ว่าเจอ เจอคนมาขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับผมขอบคุณคุณลุงมากครับผมยังไงก็ตามก็ต้องเอาใจช่วยเจ้าหน้าที่ต่อไปโอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ ครับครับครับสวัสดีครับ